พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
GC Circular Living Symposium หลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราเน้นเรื่องความรู้ความเข้าใจเรื่อง Circular Economy วันนี้ธีมหลักเราจะเน้นเรื่องการทำเรื่อง Net Zero ทำ Action ให้มันเกิด Net Zero นั้นเราก็จัดงาน 2 วัน มีผู้นำทางความคิดมามากกว่า 40 ท่าน ผู้นำองค์กรต่าง ๆ ช่วยกันแชร์ไอเดีย แชร์ Inspiration แรงบันดาลใจว่าจะทำไงเนี่ยนะเรื่อง Net Zero งานนี้ก็มีนิทรรศการตัวอย่างสินค้าต่างให้เห็นว่ามันปฏิบัติได้จริงนะฮะเรื่อง Net Zero ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ทุกคนปฏิบัติได้ทำได้ช่วยโลกได้ไม่มากก็น้อยนะองค์กรใหญ่ๆก็อาจจะช่วยได้เยอะหน่อย แต่ว่าเราเป็นคนธรรมดาอยู่ส่วนตัวเนี่ยทำชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็ทำลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะช่วยโลกได้ตัวอย่างมากมาย มี exhibition ข้างนอก ข้างในเราก็มีคนมาแชร์เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง policy ของการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ เรื่อง finance นะฮะว่า sustainable finance คืออะไร มีเรื่อง circularity นะการทำ circular เนี่ยให้เป็นอาชีพเช้านี้ก็มี CEO ท่านผู้ว่ากรุงเทพมาช่วยกันพูดว่าเนี่ยเรามาช่วยผลักดันเรื่องนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไง ที่สำคัญมากท่านรัฐมนตรีวราวุธนะฮะซึ่งท่านมี passion นะฮะมี commitment เรื่องนี้มากๆ ก็มาช่วยเราเปิดงานนะฮะแสดงให้เห็นถึงความสำคัญเรื่องนี้ว่าเราจำเป็นต้องทำโลกนี้มันดีขึ้นลดเรื่องโลกร้อนนะสำหรับ GC เองเป้าของเราเองเนี่ยเราก็ทำได้ตามเป้าอย่างเราจะลดคาร์บอนให้เป็นศูนย์เนี่ยนะครับ net zero เนี่ยในปี 2050 ตอนนี้เป็นไปตามเป้า โดยที่เราจะลดให้ได้ 20%ในปี 2030 ก็จะลดให้เหลือศูนย์เนี่ยในปี 2050 ก็ทำ3เรื่องนะฮะปรับปรุงประสิทธิภาพของเราเองนะใช้พลังงานสะอาดขึ้น ผลิตภัณฑ์ให้มันลดคาร์บอนเขาเรียกว่า low carbon product ดึงคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากอากาศเอามาเก็บไว้ ใช้พืชใช้ต้นไม้หรือว่าใช้วิธีการทางเคมี แต่นั้นอาจจะไม่ได้สำคัญเท่าของตัวเราเนี่ยเราต้องทำให้ได้อยู่แล้วนะเป็นหน้าที่ แต่ว่าเรามีอยากจะสร้างแนวร่วมสร้างความมีส่วนร่วมนะเราก็จะให้ชุมชนให้คนรุ่นใหม่ ให้องค์กรเล็กๆเนี่ยมาเข้าใจนะร่วมกับเราเป็น network เป็นอะไรว่าเป็น ecosystem ว่าจะทำเรื่องนี้ได้ยังไง ไม่จำเป็นต้องมีกำลังมากทำเท่าไหร่ก็ทำได้ มีใช้องค์ความรู้ที่ได้จากวันนี้และวันต่อๆไปที่ร่วมกันเนี่ยนะครับมาช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอันนี้สำคัญกว่า องค์กรใหญ่ๆเนี่ยช่วยกันลดก็ลดได้อยู่แล้วนะแต่ว่าเพราะว่ามีสรรพกำลังใช่ไหมครับแต่ว่าองค์กรเล็กๆ คนส่วนตัวเนี่ยต้องเข้าใจว่าจะทำยังไง อันนั้นสำคัญมากๆนะฮะที่จะช่วยกันได้ Ecosystem ก็คืออย่างยกตัวอย่าง GC ทำแพลตฟอร์มที่เรียกว่า U-turn เป็นการเชื่อมจุดต่างๆ จุดเล็กจุดใหญ่กันหมดเลยนะฮะอย่างเช่นอะไรฮะตั้งแต่ชุมชนเนี่ยเราไปทำให้เก็บขยะคัดแยกแยกขยะเปียกขยะพลาสติกแข็งพลาสติกอ่อน แยกเสร็จแต่เมื่อก่อนเนี่ยแยกเสร็จอาจจะไปรวมกันใหม่ไม่มีประโยชน์ใน Ecosystem ที่ว่าเนี่ยเราก็มีการขนส่งนะฮะให้คัดแยกแล้วก็ไปได้ต่อ แล้วเราก็มีโรงงานรีไซเคิลถูกไหมสามารถรีไซเคิลได้ขยะอินทรีย์ก็ไปทำปุ๋ย แต่พวกพลาสติกเนี่ยก็เอามาสามารถรีไซเคิลเท่านั้นยังไม่พอนะก็ upcycling มันนะฮะทำให้เป็น ผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่านะมีแฟชั่นวันนี้มีร้านมากมาย เอามาทำกระเป๋าเสื้อผ้าดูนะเก๋ๆน่าใส เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นการสร้างนอกจากทำให้โลกดีขึ้นสร้างงานสร้างอาชีพเป็นร้อยๆ องค์กรร้อยๆ ชุมชนต่อเนื่องกันหมดเลยนะอันนี้คือตัวอย่างของ Ecosystem นะการจัด symposium แบบนี้เนี่ยมันเป็นการกระตุ้นปีหนึ่งจัดหนหนึ่งจัด 2 วันเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์นะฮะแต่ว่ามันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าไม่ได้มีการทำต่อเนื่องวันนี้เราก็นำเอาเรามีหน้าที่เหมือนเจ้าภาพนำเอาผู้นำความคิดนำเอาคู่ค้านำเอา partner ธุรกิจทั้งเรื่องความยั่งยืนต่างๆมาเจอกันนะไม่ต้องทำด้วยกันกับเราก็ได้ทำด้วยกันเองทำกับคนอื่นเราอยากจะให้มันขยายผลทำแล้วก็ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นการจัดหนนี้มันเป็นการกระตุ้นนะฮะจุดประกายความคิดให้เห็นตัวอย่างนะให้เห็นว่าเมื่อวานนะฮะน้องๆก็มาพูดกันอาชีพเนี่ยก็เกิดขึ้นได้นะรักโลกอย่างเดียวไม่พอนะทำให้เป็นอาชีพได้เลย ว่าทุกคนเนี่ยช่วยกันคนละไม้คนละมือก็เป็นฮีโร่ได้นี่มีหลายความคิดหลายไอเดียก็ต้องทำต่อ เราไม่ได้ทำแค่ symposium เนาะ symposium ก็ทำแต่ทุกวันเราก็ทำงานเรื่องนี้อยู่แล้วทำงานทั้งตั้งแต่เยาวชนมีโรงเรียนเนี่ย Think Cycle Bank ให้เด็กรู้จักเรื่องพวกนี้นะครับจะได้ทำเป็นนิสัยทำกับองค์กรภาครัฐกระทรวงหลายๆกระทรวงกระทรวงทรัพย์ยานแห่งชาติกระทรวงอุตสาหกรรมทำกับโรงเรียนมหาวิทยาลัยทำหมดเลย มันก็มีความต่อเนื่องมีเนี่ยการขยายผลนะครับหลายๆชุมชนหลายๆเขตหลายๆถนนตอนนี้ก็ร่วมกันทำนะฮะมีจุดเก็บคัดแยกขยะกทมเราทำมาอยู่แล้วนะครับเราทำกับหลายๆช่องทางเรื่องเนี้ยเรื่องเก็บขยะแยกขยะทำอะไรต่างๆทำมาแล้วนะฮะท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยตอนนี้มีนโยบายชัดเจนปฏิบัติได้รู้จักคุ้นเคยกันพอสมควรนะก็มาขยายผลนะครับกทมเองด้วย drive ด้วยความตั้งใจที่ท่านผู้ว่าก็บอกว่า net zero อย่าให้มันฟังยากนะทำให้มันทำง่ายร่วมกันทำและทาง GC คิดว่าร่วมกับกทม หรือไม่ใช่เป็นเรื่องกทมนะเพราะเราทำกับเชียงรายทำระยองทำอะไรมาเยอะแยะก็เอาสิ่งที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมาขยายผลนะจุดที่ทำมาตลอดเนี่ยมันก็มีข้อดีบ้างส่วนใหญ่แต่ข้อด้อยที่จะปรับปรุงเราก็ต้องมาปรับปรุงถูกไหมยิ่งทำก็ต้องยิ่งดีนะให้ประสบความสำเร็จทั้งองค์กรเล็กองค์กรใหญ่เราทำด้วยหมดก็เอากลับมารีไซเคิลนี่ก็ยิ่งครบวงจรเพราะโรงงานรีไซเคิลของเราเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดมันเสร็จแล้วด้วยนะฮะก็ตอนนี้ทำได้เต็มที่เลยแล้วเราไม่ได้ทำเน้นอุตสาหกรรมอย่างเดียวถูกไหมความมีส่วนร่วมอย่างเช่นชุมชนรอบๆระยองเนี่ยเราก็ให้เขาช่วยเก็บมาเนี่ยก็เป็นมีรายได้เก็บแล้วล้างยิ่งรายได้เพิ่มล้างเสร็จแต่ความยากก็คือว่ามันใหญ่มันขวดมันก็เก็บได้ไม่เยอะใช่ไหมฮะใส่รถเนี่ยถ้าชุมชนไหนร่วมกับเราเราก็ไปตั้งที่แพ็คของมันนะฮะทำให้ขวดมันบี้แบนๆมานะจะได้ขนง่ายได้ปริมาณเยอะเนี่ยก็เป็นอาชีพนะขยายผลไปเรื่อยๆจะเห็นว่าคือโอเคเราอาจจะองค์กรใหญ่ทำโรงงานรีไซเคิลแล้วก็มีเป็นเจ้าภาพนะฮะในการสร้าง ecosystem แต่จะเห็นว่าชุมชนได้ประโยชน์ใช่ไหมมีอาชีพกระบวนการขนส่งต่างๆได้รับประโยชน์ SME นะมาทำออกแบบเนี่ยดีไซเนอร์ของไทยเนี่ยมาร่วมกันทำเอาวัสดุรีไซเคิลมา upcycling นะออกแบบสวยงามมากมายเนี่ยเป็นอาชีพเป็นเทรนด์เป็นอะไรต่างๆที่ ทุกๆ คนมีส่วนร่วมได้ แล้วผู้ซื้อ consumer ก็เห็นก็น่าใช้นะฮะคือเป็นของที่น่าใช้อยู่แล้วก็ช่วยโลกเป็นของแถม ธีมของเราในการจัดครั้งนี้นะครับคือ Together to Net Zero คือ Net Zero เนี่ยมันก็เป็นแค่เป้า เป้าไม่มีความหมายเลยถ้าเราทำไม่สำเร็จหรือเราไม่เข้าใจกัน จริงๆแล้วเนี่ย Net Zero มันเป็นเป้า แต่ว่าเราต้องทำให้มันสำเร็จ ความสำคัญของเรื่องนี้ถ้าเราเข้าใจมันถึงจะรู้ว่ามันทำไมต้องทำเราไม่ได้ทำเพราะว่าเรารักโลกรักโลกก็ดีนะแต่ว่าเราต้องรักตัวเราเอง เผ่าพันธุ์หรือสปีชีส์ของเราเนี่ยคงจะอยู่ไม่ได้ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ เรื่องโลกร้อน เรื่องขยะที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราอยู่ไม่ได้หรอกครับปริมาณเราก็มากขึ้นเห็นไหมโรคอะไรต่างๆมาเต็มไปหมด ถ้าเราไม่ทำให้ธรรมชาติดีขึ้นลดคาร์บอนเนี่ยถ้าเราจริงๆเป้าหมายคือเราลดคาร์บอนนะ net zero คือเป้าแต่เราถ้าเขาไม่เข้าใจจริงๆเราก็พูดแต่ net zero ก็มีประโยชน์ เอาง่ายๆทำจากชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมกลับบ้านสั่ง delivery เนี่ยสามารถคัดแยกนะทิ้งขยะให้มันดีนะฮะล้างซะหน่อยนะครับแยกช่วยกันแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ใครมีกำลังมากก็ทำเยอะ ใครมีกำลังน้อยก็ทำน้อย แต่ว่าทุกคนมีส่วนร่วม Net Zero คือเป้าหมาย แต่พวกเรานี่แหละคือคนที่จำเป็นที่ต้องทำต้องเข้าใจว่าทำไปทำไม ไม่ทำเราไม่น่าจะรอด ผลลัพธ์จากการจัดงานในครั้งนี้นะครั้งนี้ก็มีผลลัพธ์ของมัน ว่ามันเป็นเรื่องความต่อเนื่องมากกว่า เราไปใส่ใจกับความยั่งยืน สร้างแนวร่วมด้วยนะฮะ สร้างแพลตฟอร์ม สร้าง ecosystem ให้คนเยอะๆ การทำมาแรกๆก็มีคนร่วมประมาณหนึ่ง เราเน้นว่าไม่ใช่ว่ามาตกลงจับมือเซ็นอะไรกัน แล้วก็หายไป เราเน้นว่าให้คนรุ่นใหม่นะฮะ SME ให้เนี่ยคนธรรมดาทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์มาร่วมนะครับเพราะฉะนั้นแนวร่วมมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ จาก symposium ครั้งแรกจนถึงครั้งนี้เราก็เห็นความแตกต่าง ความสนใจการที่สามารถเข้ามาที่งานได้บวกกับออนไลน์นะฮะแล้วก็ความต่อเนื่องที่ทำแล้วหรือระหว่างทำอยู่เนี่ยนะฮะก็มีคนสนใจที่จะขอมาร่วม U-turn Platform นะฮะเนี่ยอยากจะทำเล็กๆ เราทำไหมก็มีคำถามทำหมดนะช่วยหมดนะฮะอันนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นผมก็มองว่ามันก็ได้รับความสำเร็จความสำเร็จก็คือการที่มีแนวร่วมคนเข้าใจมากขึ้น รู้ว่าทำไปทำไม ถ้าเราเข้าใจว่าทำไปทำไม มันก็จะยั่งยืนก็จะทำได้ต่อเนื่องไปตลอด